สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม LINE Gundam Wars กันอีกครั้ง หลังจากที่สัปดาห์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ย ก็ตัวเกมได้มีการให้เราเล่นภารกิจของขวัญ ที่จะมีการแปลง mobile suit เป็นในระดับ super mobile suit 5ดาวเนี่ยถือว่าเป็นการแจกของขวัญที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อไป แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นเรื่องแรกเลยก็คือ มีอย่างหนึ่งในเกม LINE Gundam Wars รวมไปถึงชาวกันดั้มเราทุกคนเนี่ยอยากจะติดตามกันเป็นพิเศษนะ ก็คือในส่วนของ Gundam Hathaway Flash ที่จะมาเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์เนี่ย ผมก็ลองไปหาข้อมูลดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มันได้ฉายออกโรงภาพยนตร์ไปตามกำหนดเดิมที่วันที่ 7 พฤษภาคมน่าจะประมาณนี้ จริงหรือเปล่า ผลปรากฏว่าได้มีการเลื่อนฉายของภาพยนตร์ Gundam Hathaway Flash ออกไปเนื่องจากภาวะโรคระบาดของโควิดที่เราเจอกันอยู่ รวมไปถึงประเทศญี่ปุ่นก็เจอไปด้วยทำให้ได้เลื่อนไปเป็นปลายเดือนพฤษภาคมก็ต้องติดตาม รอดูกันต่อไปว่าจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์หรือเปล่า เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควร ทั่วโลกเลยน่าจะทั่วโลกอะตอนเนี้ยก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าภาพยนตร์ Gundam Hathaway Flash ที่เราอยากจะติดตามกันเนี่ย จะได้เข้าฉายเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามว่าผมก็กะว่าตอนแรกอ่ะน่าจะดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็มาดูว่ามันเก่งขนาดไหนถ้ามันอยู่ในเกม LINE Gundam Wars เนี่ยมันจะมีอะไรยังไงในเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อไม่ได้เข้าฉายเนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปรวมไปถึงประเทศไทยของเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฉายกันเมื่อไหร่นะครับ ก็สำหรับข้อมูลที่ผมได้มาจากการทราบว่าภาพยนตร์ไม่ได้เข้าฉายเนี่ยก็มาจากช่อง YouTube ของญี่ปุ่นช่องนึงนะก็ได้บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าฉายจริงๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพอไปดูแล้วก็หายข้อสงสัยเลยแหละว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าฉายจริง ในส่วนต่อไปที่ผมจะไปพูดถึงกันเลยก็คือที่หน้ากาชาดที่เราอยู่ตอนเนี้ยผมอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยตัวเกม LINE Gundam Wars เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยว่าตัวเกมสนับสนุนตัวในระดับ 5 ดาวค่อนข้างจะเยอะกว่าตัว 4 ดาว จะเป็นตัว 5 ดาวแปลงร่าง ซึ่งตอนนี้ถ้าในเกม LINE Gundam Wars ไม่มีตัวระดับ 5 ดาวเลยสักกาชาหนึ่งนะผมมองว่า กดกาชาตอนนี้ไปเน้นกดตัว 5 ดาวจะดีกว่า เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านพ้นไปภารกิจของขวัญต่างๆเนี่ย แจก แผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์เอ้ยไม่ใช่อเนกประสงค์ของตัวต่างๆของโมบิสูทเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลย มันทำให้เห็นเลยว่าตัวในระดับ 4 ดาวเนี่ย ตัวเกมแจกของอะไรต่างๆ มาค่อนข้างจะเยอะ อีกนัยหนึ่งก็คือเหมือนจะเป็นการ โละทิ้งไปในตัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวในระดับ 5 ดาวตอนนี้ก็ค่อนข้างจะออกมาเยอะแล้ว แต่ว่าตัวล่าสุดของเกม Line Gundam Wars ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีตัว 4 ดาวตัวใหม่ออกมาอยู่ที่หน้าจอที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือ 4 ดาวประเภทโจมตี WOXN Riser 7 Sword บวกด้วย GN Sword 2 Buster ก็จะเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะแต่ว่าจะเป็นตัวในระดับ 4 ดาว แล้วก็ เหมือนจะยังไม่มีท่าไม้ตายเอกด้วย มันก็ลดความน่าสนใจไป ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับคนที่จะกดกาชา ตัวในระดับ 5 ดาวก็ไม่น่าจะมีนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันสักเล็กน้อยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เกรด4ดาว 8%นะเปอร์เซ็นต์ของเกรด4ดาวตอนนี้ผมมองว่าทุกกาชา เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะเหมือนกับ จะบอกแล้วว่าต่อไปตัว4ดาวอาจจะไม่ได้ออกยาก แล้วหรือเปล่า สำหรับตัว WOXN Riser จะอยู่ที่ 3%นะ WOXN Riser 7 Sword บวก GN Sword 2 Buster เนี่ย ก็ปกตินะแต่ว่าตัว4ดาวจะเกรดค่อนข้างจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ 8% ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้า Mobile Suit ที่เป็นในระดับ Super Mobile Suit ดาวสีม่วง จะให้ดูว่า สัปดาห์ที่ผ่านพ้นไปเนี่ยแจกแผ่นเกียรติคุณยอดของ Mobile Suit ต่างๆ เยอะขนาดไหน แต่ว่าผมก็ ออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้เล่นเยอะมาก คิดว่าน่าจะมีคนที่เล่นเยอะกว่าเนี่ย อย่างตัว Wing Gundam Zero Elite War Desert เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีตัวอื่นๆที่ผมมีแผ่นเกียรติคุณยอดอยู่มันเยอะมากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น ตัว limited ก็ไม่ได้เก่ามากเก่าในระดับหนึ่งแต่ถือว่าไม่ได้เก่ามากเนี่ย ผม ไม่ได้เล่นเยอะนะออกตัวก่อนเลยแต่ว่าก็ยังได้มาเยอะขนาดเนี้ย เนี่ยก็ไม่อยากจะนับเลยว่ากี่ตัว แต่ว่ามันก็ เกิน 15 ตัวเลยด้วยซ้ำเนี่ย ตอนเนี้ยผมมองว่าเป็นช่วงเหมือนกับเทศกาลดองของเกม Gundam Wars นะก็คือ เราควรจะเก็บสะสมของต่างๆไป แล้วก็ใช้ในการอัปเดตนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัปเกรดตัวต่างๆเนี่ย ให้เป็นในระดับดาวสีม่วงค่อนข้างจะเยอะหลายตัวเลย เพื่อจะนำไปใช้ ในโหมดต่างๆ รวมไปถึงเพชร ก็ควรจะเก็บสะสมไว้ด้วย ผมมองว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเก็บสะสม มากที่สุดเลยนะของเกม Line Gundam Wars แต่จริงๆแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเทศกาล Golden Week เฉลิมฉลองนะแต่ว่า ออกแนวเหมือนเทศกาลดองสำหรับ เกม Line Gundam Wars ตอนนี้เราก็จะได้ ชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาค่อนข้างจะเยอะผมมองว่าตอนนี้ก็ดัดแปลงเลยอย่างตัว Wing Gundam Zero Endless War ไดเซอร์แต่มันเป็นดาวสีม่วงอยู่แล้วก็คงจะอัปเกรดเพิ่มได้ไม่เยอะมากแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ สะสมแผ่นเกียรติคุณยอดที่เราได้กันมาแบบที่ผมทำเนี่ย แบบเยอะกว่านี้ก็น่าจะมีคนทำเหมือนกันแต่ผมก็ เพียงพอสำหรับเท่านี้สำหรับที่เราเล่นกันไป แล้วก็สำหรับการที่เราเก็บสะสมของต่างๆไว้เยอะรวมไปถึงเพชรด้วยนะผมมองว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะใช้ เพชรน่ะน่าจะไปเยอะกันที่ช่วงครบรอบ 5 ปีของเกม Gundam Wars ผมมองว่าช่วงนั้นน่ะน่าจะเห็นความต่างในสนามประลองสำหรับคนที่เก็บเพชรไว้เพื่อรอกดกาชากับคนที่ไม่ได้เก็บเพชรเนี่ย ระดับความต่างผมมองว่าน่าจะเห็นชัดเจนในสนามประลองเลยโดยเฉพาะในลีกต่างๆไม่ว่าจะเป็น ลีกทองลีกเงินหรือว่าลีกทองแดงเนี่ย ระดับน่าจะต่างกันแล้วแหละเพราะผมมองว่าช่วงเนี้ย อาจจะมีคนเก็บเพชรไว้แบบผมเนี่ยผมอาจจะมีเพชรอยู่ประมาณ 2,227 เม็ดโดยประมาณแต่ว่าคิดว่ามีคนเก็บไว้เยอะกว่านี้ก็น่าจะมีเหมือนกันแล้วก็ ผมมองว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ต่อไปเราจะไปพูดถึงกิจกรรมต่างๆในเกม Gundam Wars ตอนนี้ก็จะมีภารกิจ ศึก raid เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นการ raid กับ Mobile Armor หรือ Mobile Suit ต่างๆก็ต้องไปเล่นอย่างน้อยวันละ 5 ครั้งก็จะได้ ของรางวัลต่างๆรวมไปถึงตอนนี้ก็ น่าจะเหลือ ภารกิจ มันกลับมาแล้วภารกิจอีเวนต์ดอกไม้แห่งชีวิตแล้วก็ Gundam Hathaway Flash ก็ยังคงอยู่ค่อนข้างจะยาวนานเลยแหละผมมองว่าไม่รู้ว่าเกม Gundam Wars ได้คาดการณ์ไว้หรือเปล่าว่าภาพยนตร์เนี่ยจะไม่ได้เข้าฉายในโรงเลยภารกิจนี้ก็เลยค่อนข้างจะอยู่กับเราไปนานพอสมควรเลย สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็คงจะจบกันลงไปเพียงเท่านี้สั้นๆก็จะมาบอกกล่าว เล็กๆน้อยๆสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าแนวทางของผมเนี่ยก็ยังคงชัดเจนเลยว่าเพชรที่เก็บมาเยอะๆเนี่ยก็น่าจะใช้ในการกดกาชา Mobile Armor เช่นเคยเพราะว่า ตอนเนี้ยเห็นว่าแจกของต่างๆของ Mobile Suit มาเยอะเนี่ย แต่สังเกตได้ชัดเจนเลยว่า Mobile Armor ก็ยังไม่ค่อยได้แจกอะไรมาเพิ่มเติมว่าทั้งๆที่ Mobile Armor เนี่ยสามารถทำเป็นดาวสีม่วงระดับ 5 ดาวได้เหมือนกับ Mobile Suit แต่ว่าของที่แจกมาของ Mobile Armor เนี่ย มันค่อนข้างจะน้อยผมมองว่าการกดกาชา Mobile Armor ก็ยังคง จำเป็นอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลย ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ส่งท้ายกันไปก็คงจะ กดตั๋วกาชาตั๋วกาชาก็เป็นอย่างหนึ่งที่ ดองไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน เลยก็คงจะเปิดตั๋วที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น ซุปเปอร์ตั๋วกาชา4ดาวแน่นอน1ใบทิ้งท้าย ก่อนที่จะจบกันไปดูซิว่าจะได้ อะไรดีๆหรือเปล่าซุปเปอร์ตั๋วกาชามีโอกาสได้ Mobile Suit limited นะแต่ว่าน่าจะเป็นตัว4ดาวเท่านั้นแหละ เอ๊ะแต่ว่าหน้าจอแบบนี้ เป็นตัว4ดาวจริงแหละ เฮ้ย ผมยังไม่ได้อะตัวนี้ก็คือ Knight Superior Dragon น่าจะเป็นตัว Limited นะ แล้วก็ อาจจะไม่เก่ามาก แต่ว่าก็เก่าระดับหนึ่งแหละ แต่มันก็เป็นตัวใหม่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็เป็นตัว Limited ด้วย เป็นประเภทรอบด้าน ลักษณะพิเศษคือชำนาญการโจมตีวัตถุ โจมตีทุกตัว ป้องกันความเสียหายลำแสงบีม ป้องกันลดค่าพลัง Critical Damage ป้องกัน Critical ก็คงจะทิ้งท้ายกันไว้ด้วยตัว Knight Superior Dragon นะ ก็ ขอให้ทุกคน รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีกันในช่วงนี้นะตอนนี้ โรคระบาดค่อนข้างจะเยอะมากเลย แต่ขอให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้ได้อย่างปลอดภัยนะ แล้วก็สำหรับเกม Gundam Wars เนี่ย ผมก็อยากจะขอให้ Gundam Hathaway Flash เนี่ย กลับมาฉายในโรงภาพยนตร์ได้ แล้วก็ สำหรับกิจกรรมอะไรต่างๆของ ภาพยนตร์เนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมกันต่อไปนะเพราะว่าผมมองว่าถ้าภาพยนตร์ได้เข้าฉายเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมรวมไปถึงร่างต่างๆของ ตัวโมบิลสูทในภาพยนตร์เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่ามันมีร่างอะไรต่างๆ มากน้อยแค่ไหนนะก็ ฝากกันไว้ทิ้งท้ายเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ